สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องจาตุรงค์การเกษตรครับ พาไปดูเจ้าคุณทวดครับ มันไม่ได้วิ่งนะครับ ปีนี้นะครับ ว่าจะปลุกมันขึ้นมาฆ่า <laughs> นะครับ ไม่ได้วิ่งครับ ปีนี้ครับ เป็นรถอะไร เป็นนั่นเป็นรถฮีโน่นะครับ ของน้านะครับ ของพยาภาพของนาสมเพิ่นบ่พามันไปแลนบ่เลยบ่มีคนได้ใส่มันนะครับอุ้ยนะครับ ตามประวัติเนี่ยนะครับ ปีล่าสุดวิ่งไปโรงงานน้ำตาลเกษตรผลเนี่ยนะครับพวกญี่ปุ่นมาเห็นเนี่ยนะครับ ตกใจว่ามันอยู่ได้ยังไงนะครับ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะพี่น้องเบิ่งกระบะตะกี้นี่ยัดได้คักได้พี่น้องไอ้เนี่ยแห้งซ้ำได้เนี่ยเบรกจิฟฟี่ว่าท่านน้องบอกนะครับ แต่ว่าเผามันเพิ่นบ่ได้นั่นดอกเพิ่นสงสัยน้ำมันเครื่องสิบ่ได้เปลี่ยนเลยมั้งพี่น้องนี่เพิ่นก็บ่ขายซ้ำได้บัดนี้อยากได้อยู่เด้พี่น้องแต่ว่าสิไปเฮ็ดตัวถังเฮ็ดหยังใหม่นี่สิเบิดหลายเติบอยู่แต่ว่ามันสิงามเครื่องยังดีๆอยู่เด้ครับเครื่องเป็นเครื่องฮีโน่แห้งก็รถเท่าพุ่นเด้นะครับเขาเอิ้นแต่อีเฒ่าอีเฒ่าตะกี้น่ะสมนะครับหน้าผมนี่แหละอันน่ะพามเพิ่นครับเพิ่นเฮ็ดอ้อยบุกเบิกแต่นี่เพิ่นก็ถิ่มมันแล้วล่ะสิได้ใช้ได้แต่ว่าตัวแชสซีมันเท่านั้นล่ะตัวกระบะนี่ไปขึ้นใหม่สิเขาท่าอยู่แต่ต่อกระบะดีๆเนี่ยนะครับคักอยู่พี่น้องเอ้ยพวกมาไล่เผาเบื่ออยู่ได้ว่าซั่นน้องบอกเบรกกิฟฟี่ทิฟฟี่จิฟฟี่นะครับเฮ็ดตัวถังดีๆเนี่ยเอาไปรถฉุกเฉินเท่านะครับ เวลารถที่รถหลักเราพังเนี่ยลงทุนบ่เกินอีกสองแสนเนาะพยายามเนาะ <laughs> เพิ่นบ่ขายดอกขายนายสมเราบอกบ่มีทางขายนายสมกับพ่อเนี่ยเพิ่นว่าแม่นแนวเดียวกันเด้พ่อก็บ่ขายเด้นาทิตย์ก็บ่มีทางขายรถหกล้อเราก็บ่ขายบ่มีทางขายเลยเราสิปล่อยมันพังอยู่กันแหละ <laughs> ปานแกะห้อยกันมาเลยนาทิตย์สมกับพ่อกว่าแกจะรวยเนาะแต่แกพามเพิ่นบ่เอาออกไปแล่นไหมเฮ็ดขึ้นตัวถังไม่ได้ยังไงเฮ็ดตัวถังเหล็กตอนใส่ดำดีๆ ได้ได้ยูชัดซี่กับเครื่องนี้ได้แน่นอนเบรกได้แน่นอน แต่ว่าเฮาเฮ็ดเซตระบบดีๆสำหรับคนสำหรับคนที่ชอบแต่งรถจริง ๆ นะครับ ถึงจะใจรัก
ไปอันนั้นเฮ็ดหัวหลากคือสิคัก
นี่แหละเอากันเก่านี่แหละได้หลายก็อีกกระป๋องเฮาอยู่เด้
หลายแล้วเนาะ
อีกกระแปงเฮากำลังแงงแงงแงงอยู่มัน สมัยตะกี้ก็รถเทียมเนาะเพิ่นก็มีแต่แนวอันนี้สิแหละเพิ่นขายทิมนะครับ เดี๋ยวพามาดูเนี่ยนะครับนี่แหละครับ ปีนี้ไม่ได้วิ่งนะครับ เพราะว่ารถเพิ่นเรียนอ้อยบ่หลายตะกี้ก็ก็ว่ามันเขาล่ะครับ สุดยอดเลยครับนี่
อย่างคือใหม่
โอ้ยผู้ใดคือมวนแท้เนาะจะได้ลงเสียงใหม่ได้เสียงเพลงเขานี่เบิด
ๆเอาเอาเสียงออกก็ได้
<laughs> นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ เจ้าคุณปู่นะครับ